มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย บอใบไม้ ค่ะ บออุ บุ บออุกอ บุ บออา บา บออาบา ไม้เอก บ่า บออาบา ไม้โท บ้า บออานอบาน ไม้โท บ้าน บออ เบาะ บออ บอ บออกอ บอก บออัว บัว บออัวกอ บวก หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ